สวัสดีค่ะ พี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรักรายวัน วันอังคารที่สองกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ อย่าลืมพี่วิหมอดูสุดปัง Line Today แนะนำปีหกสองนะคะ กดติดตามช่องกดหัวใจให้กับคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์คลิปนี้ถ้าโดนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อดูไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ใครสนใจไพ่ชุดฟาโรห์ที่พี่วิใช้ทำนายกดที่ตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะคะ เรามาทำนายดวงคนวันอาทิตย์นะคะ คนโสดนะ วันนี้อารมณ์คงแย่นะคะ กับปัญหาการเงินปัญหาต่างๆที่มีมานะคะ ยิ่งคิดมาก โดยเฉพาะการเงินที่จะต้องมีรายจ่ายรอจ่ายนะคะ แล้วก็วันนี้ยังไม่มีใครเข้ามา แต่ถ้ามีคนเข้ามาให้ระวังอาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะ คนคุยวันนี้นะคะ คุยกันมานานไม่พัฒนา ทำให้ตัดสินใจว่าเอายังไงดี จะคุยต่อหรือว่าจะเลิกคุยคุยกับคนอื่นดีนะคะ คนมีคู่นะคะ ปัญหาที่มีต่อกันเยอะจนสับสนว่าควรจะคบกันต่อไหม โดยเฉพาะปัญหาที่คิดเห็นไม่ตรงกัน ปัญหาภาระค่าใช้จ่ายที่บางคนอาจจะจ่ายอยู่คนเดียวซะมากกว่า ทำให้อีกคนหนึ่งก็รู้สึกว่าหนักเกินไปนะคะ บางคนมีผู้หญิงมาติดพันแฟนนะคะ เกิดปัญหารักสามเศร้า ยังไม่เลิกกันง่ายๆ คนมีคู่นะคะ ยังไม่คืนดี ความรักของคนวันจันทร์นะคะ โสดวันนี้ใครเข้ามาจีบก็อย่าเชื่อ โดยเฉพาะระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์วันนี้นะคะ อาจจะหลอกลวง อย่าเพิ่งหลงเชื่อใครง่ายๆ เพราะว่าคุณอาจจะโดนหลอกให้ตกหลุมรัก คนคุยนะคะ คนคุยวันนี้ก็อาจจะจับได้ว่ามีว่าคนคุยปกปิด เช่นว่ามีแฟนแล้วหรือไม่ปิดบังบางเรื่องนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแย่ บางคนอาจจะอยากเลิกเลย หรือบางคนก็ยังไปต่อ เพราะว่าตัดใจไม่ได้นะคะ คนมีคู่วันนี้อาจจะจับได้คนรัก มีเรื่องปกปิด หรือให้ทำอะไรแล้วก็ไม่ทำนะคะ ก็ทำให้รู้สึกเครียด ทำให้รู้สึกว่าไว้ใจไม่ได้ แต่ว่าก็ยังรักเนาะ ออดอ้อนกันหน่อยก็คืนดี คนเลิกกันยังไม่คืนดีนะคะ คนวันอังคารโสดนะคะ อาจจะมีคน มีศีลมีธรรมนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าแวะเข้ามาทักทายมาชอบมาอยากช่วยอยากดูแล ซึ่ง สามารถคุยกันต่อได้นะ โอเคใช้ได้นะ บางคนอาจจะไปไหว้พระขอพรความรักนะคะ คนคุยนะคะ คนคุยที่คุณคุยอยู่ คุณเริ่มรู้สึกว่า อุ๊ย เขาดีนะ นอกจากรักแล้วก็รู้สึกว่าดี ก็รู้สึกอยากไปต่อ โดยเฉพาะก็อาจจะพากันไปทำบุญกัน เพื่อให้รักยืนยาว คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ ความรักอยากให้รักยืนยาวก็อาจจะพากันไปทำบุญ หรือกันพากันไปขอพร เพื่อให้ชีวิต คู่ที่มีปัญหาอยู่มันดีขึ้นนะคะ คนเลิกกันนะคะอ่ายังไม่คืนดีแต่ก็อาจจะห่วงใยใส่ใจ วันพุธนะคะ วันพุธโสด วันนี้อาจจะมี แฟนเก่าติดต่อเข้ามา อาจจะส่งของขวัญของฝากอะไรมาให้นะคะ หรือบางคนวันนี้อาจจะ มีคนเข้ามาแล้วรู้สึกชอบประทับใจนะคะ คนคุย คนคุยก็ จะเริ่มรัก คนคุยมาก เพราะว่าดูแลใส่ใจกันดีนะคะ อยากพัฒนา สัมพันธ์เป็นคู่กันจริงจังนะคะ แต่ว่ายังนะ ยังยังแค่คุยอยู่แต่รู้สึกชอบมาก คนมีคู่ คนมีคู่ก็ วันนี้ถ้าวางแผนเรื่องลูกก็อาจจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะ วันนี้ก็อาจจะหวานแหววมีความอกเอาใจกันอย่างดี คนเลิกกันวันนี้อาจจะ ทักทายเข้ามาเพื่อคืนดี คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสโสด อาอาจจะมีคนเข้ามาจีบแต่ให้ระวังมี เขาเข้ามา แต่ว่าเขามีลูกติดหรือว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกตังค์นะ คนวันนี้อาจจะพลาดนะคะ แล้วก็คน คุย คนคุย วันนี้ อาจจะ ที่ผ่านมาคุยกันลดลงวันนี้ก็อาจจะเหมือนจะกลับเข้ามาคุยกันเยอะขึ้นนะคะ แต่ให้ระวังอาจจะที่มาคุยกันเยอะขึ้นนั้นต้องการยืมตังค์หรือเปล่า มีปัญหาการเงินต้องการใช้หรือเปล่านะคะ เลย พยายามตีสนิทนะคะ คนมีคู่วันนี้ แฟนของคุณอาจจะ คุยกับคุณเรื่องลูก หรือคุยเรื่องการใช้เงิน การเก็บเงินนะคะ ใช้จ่ายเยอะเกินไปก็อาจจะอยากให้เก็บเงินนะคะ หรือวางแผนมีลูกกัน คนเลิกกันมีโอกาสทักทายเข้ามานะคะ มีโอกาสทักทายเข้ามาส่วนจะคืนดีไหมสำหรับคนมีลูกด้วยกันอาจจะทักทายเพราะลูกนะ แต่การคืนดีก็ยังไม่ชัดเจน คนวันศุกร์นะคะ โสด คนวันศุกร์โสดก็ถ้าเดินทางท่องเที่ยวก็อาจจะพบเจอคนอยู่บ้างแต่ไม่สามารถพัฒนาได้นะ วันนี้คุณอาจจะเล่นแอปเล่นอะไรแล้วอาจจะเจอแต่ว่าเข้ากันไม่ดีเข้ากันไม่ได้นะ คนคุยอาจจะห่างเหินกันไป รวมทั้งมีปัญหาที่คุยคุยกันก็เหมือนจะไม่ค่อยลงตัวก็ ถ้าไม่เลิกก็คุยกันต่อไปแต่จะอาจจะคุยกันห่างๆ คนมีคู่นะคะ ชีวิตรักวันนี้ก็ห่างเหิน แถมถ้าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันก็ยิ่งไม่อยากจะคุยกัน ยิ่งมีปัญหาการเงินหรือมีปัญหานิสัยไม่ตรงกันหรืออื่นๆ มากมายที่เกิดขึ้นนั้นก็ยังคงแก้ปัญหาไม่ได้ทำให้ยิ่งเซ็ง เบื่อเบื่อ คนเลิกกันก็ยังไม่คืนดี คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์โสด วันนี้จะ ก็อาจจะมีรายจ่ายมากมาย ระวังโดนหลอกด้วยนะคะ มีรายจ่ายซับซ้อนเยอะแยะหลายเรื่องทำให้เครียด บางคนที่รู้สึกว่าไม่มีใครมารู้สึกเหงาบนรู้สึกแย่อาจจะ อยาก อารมณ์ประมาณอยากตายไม่อยากอยู่อะไรอย่างนี้ก็มีด้วยซ้ำบางคนให้ระวังจิต สมาธิดีๆนะคะ คนคุยวันนี้อาจจะจับได้ว่าคนคุยคุยหลายคนจนคุณไม่อยากคบ อาจจะทะเลาะกันเลิกกันหรือแต่แค่ทะเลาะกันเฉยๆนะคะ คนมีคู่วันนี้อาจจะจับได้คู่ของคุณ นอกใจทำให้ทะเลาะกันรุนแรงนะคะจนบางคนอาจจะเลิกกันบางคนอาจจะทะเลาะกันเรื่องบ้านรกนะคะทะเลาะกันเรื่อง ไม่ช่วยกันทำงานบ้าน แต่บางคนเป็นอีกเรื่องประมาณว่าน้ำหนักเยอะทะเลาะกันให้ลดน้ำหนักกันเถอะบางคนก็พากันออกกำลังกายลดน้ำหนักจนปวดเมื่อยตัวกันไปหมด นะคะส่วนคนเลิกกันวันนี้ก็ยังไม่คืนดีนะคะอาจจะเสียเสียใจมากด้วยให้ระวังใจระวังจิตอย่าทำร้ายตัวเอง จบวันนี้ค่ะ